สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องยามแลงนะครับอยู่ที่พัทยา นะครับหาดจอมเทียนครับ พ้อกันมาแลงนี่นะครับพี่น้อง ทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาเอาพ้อกันพี่น้องยามแลงทางช่องพ่อใหญ่ลี ลำเพลิน Official นะครับพี่น้อง เอา เอาสวัสดีครับสวัสดีครับสองไส้ มีอยู่นี่มีจักไส้
อยู่นี่มีหนึ่งมีสองมีสามครับผม
หนึ่งไส้ สามไส้ใส่ไส้หนึ่งอยู่ไส
ใส่หนึ่งไปใส่แล้วลูก
ไส้หนึ่งไปทางไหนไส้หนึ่งอ่ะ
ถ้าบอดไป
โอ้ไปซื้อไฟโอ้อันนี้ไอ้อัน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 ใหญ่ไล่นี่ก็การใช้
จ้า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 
จ้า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 อยากการใช้บ่ละใช้แล้วก็อีหยังต้นวิมลใช้อีหยังอีกก็ใช้หนึ่ง
เข็มกับมนชัยครับ
เออเข็มกับมนไส้อันนี้มันไส้หยังนี่
ปุกลุกใช่ อภิชัย
นี่เอาอันนี้ก็ไอพี่ชัยกันนี่นี่
ใช่บ่
นี่แม่นี่หลีนี่นี่ นี่ก็ไอพี่ชัยเยอะแต่ว่าคือเป็นจังซี่ คือเป็นไล่ขวงถึงหนึ่งสิ เอาพี่น้องนี่ สาธุสาธุปู่เอ้ยสาธุ มาหาแม่ตุ้มปาบเกอแม่ตุ้มปาบอยู่บ่รถเมล์ แล้วแม่แม่ตุ้มปาบอยู่บ่ อยู่ไหน ในรถตู้ เสียเงินสองหมื่นมาให้เรา ใช่ล่ะ โอ้พี่ เอฟ ซี ฝากเงินมาให้เราไหม
สองหมื่นบ่
แม่น
อ้าหลายค่ะ
สองหมื่นจีบมันสองแสนจีบนี่ละ <laughs> นี่เงินสองร้อยเอาดีหมดเด้
ดีก็หมายถึงว่าก็ว่าสองหมื่นเนาะ
อ๋อ
พร้อมกับน้ำดื่ม
เอามาพอจุงกะอีกแล้วโอ้โอ้ อันนี้จุงกะอันนี้จุงกะ
เอาสั่งสั่งแม่ยูทูบเบอร์
ไอ้เงินเจ้านั่นล่ะเงินพี่คนนาทีเคยให้สร้างให้บ่นั่นล่ะเพิ่นสิให้ไปเรื่อยๆมือละคนสองคนสามคนไหม
ครับผมพี่น้องนี่ครับขอบคุณหลายๆครับ
คนละร้อยสองร้อยนี่นี่นี่ประมาณนี้ล่ะ เอาแม่สุภาพเงินเจ้าเพิ่นโอนมาให้ พี่สุวิน
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณพี่สุวินเด้อแม่สุภาพได้ละเด้อ
ขอบคุณบุญคุณเงินค้ำคำหนาคุณหลังเด้อผู้เอามาให้เด้อซื้อมาจากไหน
ผู้ผู้มาให้ชื่อว่าสุวินครับ
สุบิน
ผู้ครับสุว่าผู้ผ้าม่านชื่อว่าตองลี่ครับ
โอ้ทื่อเออทองลี่เอามาให้
โอ
ครับ
พญาลี่ที่มากระจอนเป็นผู้เอามาให้แต่
้
ครับ
ว่าซื้อว่าสุบินเป็นผู้เอาเงินให้
บ่แม่นสุบินสุวินสุวินวอ
นี่
สุวิน
อีวีวีนอวิน
สุวิน
ครับผม
อ๋อขอบคุณนะคะคุณสุวิน
ครับก็ให้มาเรื่อยๆให้มาแล้วเด้โบก็ได้สร้างอะไรแล้ว
ที่ว่าเงินสองร้อยเนี่ย
โอ้
ครับ
คุณแม่อวยพรคืนไปให้
แมนครับ
เออเอาเอา
ให้ได้หลายๆเท่าเด้อคุณสุบินให้สู้ซุ่มกินเย็นอัย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวย
คร บ ครับอวยพรให้คุณทองลีนำเลย
สาธุ
เออผู้ใดสั่ง
ครับ
ให้ท่องลี่ก็คือกันนั่นล่ะ
มาว่าข่อยต้องไปน้ำว่าสั่นโอ้ยคือเว้าคักแท้
ให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแห้งพญาลี่ขี่มากระจอน
ครับผม
พญาลี่กุปปีพญาลี่อิติปิ
เอาไปกัน ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับไปกันเลยกันเนี่ยเด้อขอจะเอาไปให้พญายุทธกับพญาแหลมก่อน
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะให้ให้คืนไปร้อยเท่าพันเท่านะคะ
นี
ครับผม
จากสอ่งร้อยนี่
มาครับพี่น้องนี่มาทางขั้วแล้วครับ ตามหาพ่อแหลม คือมี เอฟ ซี แฟนครับ เพิ่นก็มีน้ำจิตน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับ พ่อให้พ่อได้ซื้อขนมกินเนาะครับ เอาแม่นุ้ย ไปทางไหนล่ะ ผู้เฒ่า
ข้างล่างตัวไป
เป็นยังไงอันพระอาจารย์อันแหลมอัฏฐโตให้เลขถือว่า
โอ้อาจารย์ก็ง่ายทวนเนาะ
<laughs> แต่อาจารย์ก็หงายทวน
ว่าอยู่
ฮะ
ระวังหก
ระวังหกโอ้บอกเลขตัวระวังนี่ติ
ระวังหก
<laughs> แต่อาจารย์ก็ตกเตียงครับพี่น้องมาเอาจริงแน่นอนมันมันมันบ่แน่นอนหรอกเนี่ยสิ่งที่มันแน่นอนนี่ เอฟ ซี เนี่ย
ว่าเจ้าของซื้อลอตเตอรี่เบิดหลายแล้ว
เออ เอฟ ซี ฝากเงินมาให้เล็กๆน้อยๆพอได้ซื้อ ขนมนมเนย เอาพี่ พี่สุวิน เพิ่นเอาเงินมาให้สองร้อย เพิ่นก็ให้แม่นุ้ยก็ได้แหละเจ้านี่แหละเจ้าที่ให้แม่นุ้ยไหมมื้อนั้นมื้อข่อยเดียวมาให้ไหม
โอ้ อืม
บัดนี้ให้พ่อแหลมน้ำนี่พ่อแหลมนั่นว่าอันพ่อแหลมก็ได้บาทเดียวมื้อนั้นไหมเจ้าได้บ่ ที่ผมให้บาทเดียวมื้อนั้นไหมแม่นุ้ยได้สองร้อยนี่เจ้านี่เพิ่นให้มาให้แล้ว
อืม โอ้
นี่นี่ อืม
ขอบคุณหลายๆเด้อ
อืม
ซื้อมาแล้วก็
สุวินสุวิน
สุสุวิน
ครับสุวินว่าแหวนสลีวิน
อ่ะให้มาสองร้อย
อืม ครับอืม
ให้ขึ้นไปสองร้อยล้าน
โอ้ยแน่นอนแต่ว่าบัดนี้ยังอีกที่น้ำหายอยู่ที่บัดนี้มื้อนี้มีสุสามคน มีแม่สุภาพ มีแม่สุภาพมีพี่ยุทธ
ไม่ยังสุภาพก็ยังได้น้ำเขาอยู่
มีพ่อแหลมเอามื้อนี้มันมันรอบไอ้คนชราไหม
เป็นรอบอ๋อผู้สูงวัยอย่า
อืม
ผู้สูงวัยเออจะว่าบ่เป็นคนชรา
มาคนชราผู้สูงวัย
<laughs> ขอโทษครับพี่น้องว่ามันผู้ผู้ชราชรามื้อนี้ผู้สูงวัย
สว
รอบสวมื้อนี้ เป็นรอบๆไปได้ทุกคนเด้เพิ่นให้เพิ่นใจดีใจดีเพิ่นก็บ่ให้หลายคือบ้านก็เมียเพิ่นขายให้ซ้ำนี่ล่ะแต่ว่าให้ไปหมด
นั่นล่ะจังซี่ล่ะมันคอยทั่วหน้าทั่ว
อ่า
ไปหมดทั่ววงเลยตื่นขึ้นมาเห็นปิ้งมาโลดเอา
ตา
ไปก็ไปแต่เป็นสะพานบุญให้เพิ่นให้ผู้นั่นผู้นี้ เอาจะกินข้าวก็หยังพอ
ตำหุ่งเลย
เจ้
ตำหุ่งกับต้ม ต้มหมู
คือกินมะขามหวานเข้าไปพร้อมกันมันเป็นตั้งแต่ โอ้
แก้มตัว
มื้อนี้ก็ใส่เสียบ สาวน้อยเพชรบ้านแพงป้าด โอ้เป็นแดดเท่าไหร่ปวดปวดหัวเจ้าไปเห็นน้ำแล้วเนี่ยไป
บ่ ผ่านไป
เนาะถ้าไปเพื่อหยังเนาะ
บ่มีห่ม
เนาะมันแดดหลายก็ออกฮ้อนหลาย แม่นุ่ยเจ้าไปเล่นน้ำทะเลไป
โอ้ยหนูสิมีเวลาใช้พอ
นี่ เอา เนาะ
แล้วหัวแต่ได้อยู่นี่
มันก็ได้เศร้าแม่นบ่
มือเป็น
โอ้ยากมันคือคือหนึ่งว่าง่ายๆปากท้อง คนทั้งวง บ่หน่อยเด้ครับระระยะนี้คนในวงหลายกว่าเก่าปกติที่ผ่านมา
กว่าซุปี
เจ้าเชื่อบ่แม่นุ้ยที่ข่อยคำนวณเบิ่งปีนี้ณฤดูกาลณเดี๋ยวนี้เลยแหละคนในวงที่มากกว่าเก่าปกติขึ้นประมาณ ยี่สิบสามสิบ คน
อืม
หลายกว่าเก่าว่าภาษาบ้านเฮาว่าหลายกว่าเก่าเจ้าสังเกตอาหารเจ้าบ่เจ้าสังเกตเจ้าหนึ่งบ่
ปกติบ่เคยได้เฮ็ดเบิดมื้อจังซี่
จังไอ้จี้ทุกเที่ยเจ้าเฮ็ดเที่ยเดียวเจ้าก็แล้วไปเลยกินก็บ่เบิด แต่หน้าเดี๋ยวนี้เฮ็ดเนี่ยกับข้าวกับน้ำเฮ็ดให้พี่ให้น้องให้ลูกให้หลานที่
เฮ็ดเที่ยงแล้วต่อแรงต่ออีก
เฮ็ดอยู่หมดมือหมดเว้นตลอดเอาเอาสู่ไป
โอ้ตำหุงแซ่บเลย
ฮะ ให้ตำ
กับของ
เจ้าของตำ โอ้เลขกันได้จังไปออกสั่นเนาะว่าเลขเกตสามนั่งดัง มีแต่หก เจ็ดหก
มันออกสูงกว่านั้นก็ถึงแล้ว
เนี่ย จะซื้อจะซื้อเท่าไหร่
เก้าสามเจ็ดสาม
เก้าสามเจ็ดสาม
อย่างละห้าใบหกใบพุ่น
อืม
มันก็ออกต่ำโพด
มันออกต่ำหมดเนาะ โอ้ข้อยปวดหัวว่าฮ้อนเท่าไรข้อยปวดหัวแต่ละมื้อนี่แหม เป็น ปวดกระบับมับมับมับ
ฝันขึ้นก่อนฝันว่าได้ไปหาเก็บเห็ด
ฮะ
ก็ซ้ำเจ็ดหกตัวเนาะ
ฝันว่าไปเฮ็ด
ไปหาเก็บเห็ดมันขึ้นก่อน
เฮ็ดห้าเฮ็ดหก เฮ็ดเจ็ด เจ้าคือพ่อเว้าเคยฟังนี่ข่อยตีไก่เด้อนี่สี่เลยเจ็ดหกเลยฝันเฮ็ดเฮ็ดน่ะ
อาทิตย์ก็ถามอยู่
อืม
พอนอนบ่ฝันบ่ บ่มื้อคืนบ่ฝันฝันแต่มื้อคืนว่านนี่
เนี่ย
มานี่จากความปวดยาวแห้งก็เลยเว้าเท่านั้นก็เลยไปเอากูคือบ่
เตี้ย
กูคือฝันว่าได้เก็บหาเก็บเห็ด
อืม
กูคือบ่ซื้อเจ็ดหกหกเจ็ด
เอาก็เจ็ดหกเลยเฮ็ดนี่บ่ต้องไปตีทางอื่น
อืม
บางหมานก็เป็นหนึ่ง
ก็ว่า ลอตเตอรี่เบิด เบิดสองพันห้า
มันสามตัวออกตัวไหน
ออกแปดหกเจ็ด
ปาดมันเป็นเหมือนเลยดินี่เฮ็ดแปดเฮ็ดเจ็ดเฮ็ดหกดิเฮ็ดนี่
เออ
ปาดเจ้าคือฝันชิวตัวพ่อ
หาเลาะเก็บเห็ดบาดไป ฝันน้ำอื่นเจอว่าไรเด้
เนี่ยแต่นี่ฝันนี่จื้อได้ว่องๆเลย
เจอได้อ่องมองเลย
โอ้
กะยังเป็นยังบ่จากซื้อเลยมันที่ถือเลยบ่
โอ้เจ้าบ่ซื้อดีแล้วเจ้าซื้อลอตเตอรี่เจ้าไปเลี้ยงมันไป เลี้ยงไป
ไปสร้างตัวไหนแล้ว
อันยังเหน็บอยู่หันอยู่ล้อรถ
ช่วงนี้ล่ะ
<laughs> เจ้าบ่ต้องเอาออกเด้อเอาไปหันละเอาแลนให้มันผ่านไปบักแปดแสนรถน่ะนะเอาเหน็บไปหันละ
เออ โคตรโพ่
ไปโพดโพดมันบ่อยากมานหลาย
พศเกิดตระพงเก้าสิบสามเจ็ดสิบสาม
เจ้อืม เอาครับพี่น้องตามหาพิยุทธอีกคนหนึ่งก่อนมื้อนี้ บ้านไอ้ผู้สูงวัยครับ ได้มอบรับเบี้ยยังชีพคนละสองร้อย
พระเจ้าให้เลี้ยงก็จะมาซื้อเลี้ยงไว้อยู่แหละ
เนาะเอานี่รถพี่ยุทธอยู่นี่ครับพี่น้องนี่เด้อ
แต่มันหลวง
นี่ไปหาพี่ยุทธกัน นี่เด้ ดีครับพี่ยุทธ
เอาสวัสดีครับ
เอาห้องก็อาบน้ำติ
อาบน้ำก็แล้ว
ฮะห้องอาบน้ำห้องก็แล้ว
อาบน้ำก็แล้วครับผม
อ๋อเป็นยังไงฮ้อนบ่
เมือดมือฮ้อนเอ้าฮ้อนเอ้าฮ้อนโอ้ยสุดๆเลยครับแต่ว่าใครเนี่ยว่า มันมีโฮมมัน
เนาะมันมีห้องใหม่ห้องนั้นบังจักหน่อยเนาะซอยเนาะ
โฮมสั้นสา
มันบ่อยู่แปลนๆเนาะ
แม่นครับมันเป็นอย่างบุตรเป็นโรงแรมห้างจริงนะ
เออจักนี่ยังได้กสินาโรงแรมห้างนั่นล่ะ
อืมโรงแรมห้างฟังทางนี้เป็นทะเล
แต่ว่า บอกง่ายๆรถมันก็ มันก็อยู่บ่บ่เจริญปานใด
แม่นครับมันมันเข้ามาเลิกเติบเด้
ไว้ว่าง่ายเนาะ มันบ่อยู่ในกลางเมืองปานใด
เออมันเข้ามาเลิกเติบอยู่เด้
แต่ว่าก็ดีอย่างหนึงดีว่าเฮาเฮามาแสดงว่าพอสิบ่ได้สร้างความรำคาญเขาเจ้าปานใด
แม่นครับว่ารำคาญแต่ว่าฟังทั้งที่คือสิก็เจ้ากำลังก่อสร้างโรงแรมอยู่
อืม
แต่ว่ากับ มันก็สิมีความเจริญอยู่เด้อแต่เก่าก็ได้ร่องรอยความเจริญก็สิมีอยู่
อืม แม่น แต่ว่ามัน
อาบน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เอาบัดนี้พอดีนำหาพี่สุวินสุวิน
พี่สุบินทางบุรีรัมย์ติฮะ
ไม่ใช่สุบินนี่สุวินสุวิน
ว่าพี่สุวิน
เป็นเล่าหน้าที่เป็นนายตำรวจ
โอ้
เราให้ไปทุกคน
ครับ
ให้ไปทุกคนคนละบ่หลายคนละสองร้อยแต่ว่าให้หมดเกือบเกือบหมดวงนี่
โอ้ สินน้ำใจสินน้ำใจพี่น้องขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอให้ผู้ให้มาจงมีความเจริญเจริญยิ่งยิ่งครับให้ได้ขึ้นลอยเท่าพันเท่าเด้อนะครับเงินส่วนนี้ก็สิ
นี่เอาครับมอบให้พี่ยุทธเลยพี่สุวินเนอร์ อืม อืม
เก็บไว้ได้บ่บุครับ
บ่ได้ก็คือใส่ตามอัธยาศัย
ขอบคุณครับใส่แมนก็สิซื้ออยู่ซื้อกินครับในการเดินทาง
เออสุกินสุกิน ในการเดินทางปิ้งไก่ตำบักหุ่งไปนั่นละนั่นละอ๋อ
ปิ้งไก่ปิ้งไก่แน่ข้าวเซเว่นแน่ ก็ได้อยู่ได้กินครับขอให้ร่ำรวยรวยครับสุขภาพแข็งแรง
นั่นละ เราเราก็ให้เฮาแบบนี้ล่ะ
ครับ
เราก็ให้ตลอดที่ให้เทือบทุกคน
ครับ เพิ่นผู้ให้เพิ่นก็มีความสุข
อืม มีความสุขเราเบิ่งซุมื้อเราติดตามคนนั้นคนนี้เราฮู้จักเบิดแต่มึงได้ตื่นขึ้นมามึงจังสิแม่นชิวไผซุมื้อ
ครับ ครับ อืม <laughs> ซื้อมือ
ซุมื้อซุมื้อ
อะคอยได้สู่ผู้สู่คนครับย้ายกันไปล่ะนะครับย้ายกันไปครับผม
แม่นอย่า ยันไปทำนี่ล่ะ เราบ่ได้ให้ผู้ใดผู้หนึงเกินกว่านี้เด้
อืมให้ทอกันหมดให้ทอกันหมด
ข่อยก็ได้คือกันกับเพิ่นเด้อ ข่อยก็หาลางมื้อจังได้ฮะแต่มื้อนี้ก็บ่ได้เด้
ก็ขอบคุณพอลี่น้ำนะครับเป็นถือว่าเป็นทางผ่านเป็นสะพานบุญเนาะ
อืม เออ อันนั้นล่ะเป็นสะพานบุญก็ว่าได้
เออสื่อสารเข้ามานะครับเอาขอบคุณขอบคุณอีกเทื่อหนึ่งเด้อขอบคุณครับขัอบคุณครับขอให้รวยๆยิ่งยิ่งครับผม
งาน คร บครับครับครับ ครับครับผม โอ้อากาศดีครับพี่น้องขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมพี่น้องมื้อนี้อากาศดีแล้วเย็นๆมาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย ทางพัทยาไปละ หาดจอมเทียนพัทยานะครับ เอาสุดท้ายนี้ขอกราบขอบคุณพี่น้องทาง เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อย กราบขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับช่องพ่อใหญ่ลี ลำเพลิน OFFiCIAL สำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับสวัสดีครับ